นับจากวันแรกของสัปดาห์นี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคม อย่างที่เราทราบกันนะครับว่า ฟุตบอลในระดับสโมสรจะทำการขยับหลีกทาง ให้โปรแกรมการแข่งขันในระดับทีมชาติ หรือเรียกกันว่า ฟีฟ่า เดย์แทรกเข้ามา ถือเป็นการเบรกเกมสโมสรงวดสุดท้าย เพื่อตั้งหลักเข้าสู่ทางตรงยาว ที่จะรันกันต่อจากต้นเดือนเมษายน ไปจนจบฤดูกาลในช่วงเดือนพฤษภาคม แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทัพของเอริก เทนฮากเอง ก็เพิ่งจะเสร็จสิ้นภารกิจล่าสุดไปก่อนเบรกทีมชาติเมื่อคืนที่ผ่านมา นั่นคือเกมสำคัญรอบ แปด ทีมกับฟูลแลม โดยหนึ่งวันก่อนหน้านั้นทีมร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้ตีตั๋วมุ่งหน้าสู่รอบตัดเชือกไปก่อนแล้ว จากผลงานอันยอดเยี่ยมตบเบอร์ลี่จนพังภาพ เช่นเคยครับก่อนจะไปว่ากันถึงเรื่องของเกม มีประเด็นรอบรั้วปีศาจแดง ที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาอย่างน่าสนใจอยู่หลายประเด็น ไปดูเรื่องราวก่อนเกมการแข่งขันกับฟูลแลมปีศาจแดงเจอข่าวร้ายประเดิม โดยการมีข่าวยืนยันออกมาว่าราฟาเอลวารานไม่ได้มีชื่ออยู่ในทีมชุดที่จะลงเจอกับฟูลแลมทั้ง line up ตัวจริงและมานั่งสำรอง โดยแหล่งข่าวที่เผยเรื่องนี้ระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่วารานมีอาการป่วยไข้หวัดแต่ไม่ได้มีการยืนยันใดๆนอกจากนี้ และเป็นผลทำให้ทีมจะออกสตาร์ทแผงหลังในเกมสำคัญ โดยการใช้บริการกัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงคู่กับลิซานโดมาร์ติเนสสำหรับแม็กไกวร์รอบวันที่ผ่านมาเพิ่งจะมีประเด็นคำพูดของแกเรตเซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษที่กล่าวไว้ในทำนองเตือนๆว่าสถานการณ์ตำแหน่งในทีมสโมสรอาจมีผลกระทบกับอนาคตของเขาเองในทีมชาติอังกฤษได้ไม่น้อย แต่ก็แสดงความเข้าใจเนื่องจากรู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะแทรกพื้นที่การแข่งขันในเมื่อยูไนเต็ดเองก็มีปราการหลังตัวกลางดีกรีระดับแชมป์โลกขวางอยู่ถึงสองคน เนื้อความคำพูดของเกเรตเซาเกตพูดไว้ประมาณนี้ครับตอนนี้เรากลับมาอยู่ในสถานการณ์แบบก่อนฟุตบอลโลกซึ่งมันไม่สมบูรณ์นักแฮร์รี่มีทัวร์นาเมนต์ที่ยอดเยี่ยมที่กาตาร์แม้ในระดับสโมสรเข้าใจได้ว่ามันยากเพราะเขามีแชมป์โลกขวางตำแหน่งอยู่ถึงสองคนแต่เขาก็รับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ดีภายใต้แสงไฟที่สาดส่องไปที่เขาแต่เขายังเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของทีมชาติอยู่คือจากคำพูดก็เหมือนไม่ได้มีการเตือนว่าจะหลุดทีมอะไรหรอกนะครับแต่เชื่อว่าถ้าสถานการณ์ยังเป็นในรูปแบบที่แม็กไกวร์ยังเป็นทางเลือกลำดับที่ สามถึงสี่ อยู่แบบนี้ยังไงความคิดในการย้ายทีมเพื่อการลงเล่นสม่ำเสมอและรักษาฟอร์มการเล่นเอาไว้ใช้สำหรับการถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับตัวเขาเองแต่ในอีกมุมหนึ่งจากการสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากที่เวลาถูกถามถึงเรื่องแม็กไกวร์ก็จะพบว่าเขาพูดไว้ดีและให้เกียรติตลอดอย่างล่าสุดก่อนเกมเจอกับฟูลแลมเขาก็ตอบคำถามเกี่ยวกับแม็กไกวร์ว่าผมมีความสุขกับพัฒนาการของเขาที่เราเห็นคือเขาเด่นขึ้นกว่าเดิมและเริ่มมีแนวคิดการเล่นที่ดีมากขึ้นอย่างเกมกับเบติสเขาแสดงให้เห็นถึงการสร้างสรรค์จังหวะดีๆและการเป็นผู้นำในตัวส่วนเรื่องการเจอกับฟูลแลมเอริกเทนฮากเองก็ย้ำว่านี่คือเกมสุดแสนจะสำคัญไม่ใช่แค่ในแง่ว่ามันเป็นเกมแข่งบอลถ้วยแบบแพ้คัดออกแต่ความที่มันเป็นเกมสุดท้ายก่อนจะปิดเบรกให้กับทีมชาติสองสัปดาห์เทนฮากจึงมองว่าการเจอฟูลแลมควรต้องเป็นเกมที่ทีมทำผลงานให้สอดคล้องต่อเนื่องเอาไว้เป็นการรักษาโมเมนตัมให้พร้อมมากพอเมื่อกลับมา run การแข่งต่อในต้นเดือนเมษายนโดยต้องไม่ลืมนะครับว่าเกมแรกที่ปีศาจแดงจะลงเล่นหลังหมดโปรแกรมทีมชาติคือเกมสำคัญที่จะเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคู่แข่งในการแย่งชิงพื้นที่ top four โดยตรงซึ่งหากสมมติเกมนั้นปีศาจแดงเกิดอุบัติเหตุแพ้ขึ้นมามันมีผลเสียหายถึงขั้นอาจทำให้อันดับหลุดจากพื้นที่ top four ได้เลยใน week นั้นทันที ขณะที่เรื่องของเกมกับฟูลแลมเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นก่อนเกม หนึ่ง ชั่วโมงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคอร์ด line up สิบเอ็ด ตัวจริงออกมาค่อนข้างจะเป็นไปตามที่คาดการณ์จากสื่อก่อนเกมโดยเฉพาะตำแหน่งเซนเตอร์เป็นการเข้าคู่กันระหว่างลิซันโด มาร์ติเนสและกัปตันทีมแฮร์รี่แม็กไกวร์ในเคสของวารานมีการระบุข่าวที่ชัดเจนในภายหลังจากที่ line up ตัวจริงถูกประกาศออกมาโดยไซมอนสโตนนักข่าวของ บี บี ซี รายงานว่าสาเหตุมาจากอาการบาดเจ็บไม่ใช่การป่วยอย่างที่มีกระแสหลุดออกมาก่อนเกมแต่เบื้องต้นนั้นเป็นการเจ็บที่ค่อนข้างชัวร์ว่าจะหายทันเกมเจอกับนิวคาสเซิลหลังกลับมาจากเบรกทีมชาติตำแหน่งอื่นๆขนาบข้างด้วยฟูลแบ็กซ้ายขวาที่ดีที่สุดในเวลานี้นั่นคือลุคชอกับแอรอนวันบิซาก้าขณะที่แดนกลางเรียกว่ามีปฏิบัติการสับหลอกตรงที่ตำแหน่งคู่มิดฟิลด์จากที่เมื่อช่วงวันศุกร์รายงานจากสื่อหลักๆแจ้งออกมาว่าแม็กโทมิเน่อาจไม่ฟิตพร้อมมากพอจะลงสนามแถมตัวของเอริกเทนฮากเองก็มีสัมภาษณ์ไว้ก่อนเกมในเคสของแม็กโทมิเน่ว่าอาจจะยังไม่ฟิตทันเกมเจอกับฟูลแลมแต่กลายเป็นว่ารายชื่อออกมาแม็กโทมิเน่ได้สตาร์ตตัวจริงเข้าคู่กับมาเซลซาบิเซอร์โดยมีบรูโน่ เฟร์นันเดสยืนเป็นหัวมิดฟิลด์ด้านบนส่วนสามตัวบนซ้ายแรดฟอร์ดขวาซานโชและหน้าเป้าเป็นวอลเวกฮอร์ตเท่ากับว่าในรายชื่อสำรองก็ยังมีการกลับมาของอันโตนี่ทั้งที่ก่อนเกมเอริกเทนฮากแจ้งไว้ในทำนองว่าต้องรอเช็คกันจนหยดสุดท้ายและมีแนวโน้มว่าอาจไม่มีชื่อกับเกมวันนี้แต่สุดท้ายก็มีชื่ออย่างน่าประหลาดใจขณะที่อีกหนึ่งไฮไลท์ก่อนเกมจะเริ่มแข่งคือมีการจับสลากล่วงหน้ารอบตัดเชือกซึ่งงานนี้เรียกว่าสมใจแฟนผีเพราะถ้าพวกเขาผ่านฟูลแลมไปได้ก็จะเจอกับไบรตันในรอบรองชนะเลิศแน่นอนว่าไบรตันเองก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับเนื่องจากภายใต้การทำงานของโค้ชอย่างโรเบโตเดซาบี้เขาได้รับคำชื่นชมอย่างมากในด้านทรงบอลที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้แต่ก่อนจะไปมองไกลถึงขั้นนั้นงานตรงหน้าของปีศาจแดงก็คือฟูลแลมที่เมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายแต่อย่างใดเลยนะครับโดยเรื่องของเกมเห็นชัดเลยว่าช่วง สิบห้า นาทีแรกเกมของปีศาจแดงเป็นไปแบบไม่ปะติดปะต่อกันมากนักคือจะทำเกมโต้กลับก็ให้บอลไปไม่ถึงหน้าครั้นจะบิ้วเกมขึ้นไปใน pattern ของตัวเองก็ทำได้ไม่ดีพอแต่ในความไม่ปะติดปะต่อของเกมทางฝั่งปีศาจแดงยังดีตรงที่ฟูลแลมเองก็ไม่ได้แสดงออกให้เห็นถึงความเฉียบขาดที่จะฉกฉวยโอกาสในช่วงเวลาที่แมนยูไนเต็ดยังตั้งเกมไม่ได้ซึ่งทิศทางของเกมในช่วงแรกมาเลยออกมาในแบบที่ต่างฝ่ายต่างก็มีข้อผิดพลาดในการเล่นคล้ายกันและเหมือนกันในแง่ที่ว่าเป็นความผิดพลาดในรายละเอียดการพยายามตั้งเกมมากกว่าความผิดพลาดในระบบเกมรับทำให้เกมผ่านครึ่งชั่วโมงไปแบบสกอร์ยังคง ศูนย์ศูนย์ สถิติน่าสนใจจากช่วงครึ่งชั่วโมงแรกนั่นคือฟูลแลมมีโอกาสยิงมากกว่าแต่เข้ากรอบเท่ากันที่หนึ่งครั้งซึ่งหนึ่งครั้งของปีศาจแดงมาจากโอกาสยิงแค่ครั้งเดียวจากช่วงครึ่งชั่วโมงแรกของเกมนี้ด้วยส่วนตัวเลขการผ่านบอลรวมที่ใกล้เคียงกันจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสองต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คือสิ่งที่สะท้อนว่าเกมนี้เป็นไปแบบสวิงไปสวิงมาเพราะต่างก็มีข้อผิดพลาดในรายละเอียดของเกมของตัวเองจุดที่น่าสนใจจากครึ่งแรกซึ่งจบลงด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์คือเกมรุกฝั่งขวาของปีศาจแดงไม่คุกคามคู่แข่งมากเท่าที่ควรโดยตำแหน่งตรงนี้เหมือนเอริกเทนฮากพยายามให้บรูโน่ เฟร์นันเดส มาเซล ซาบิเซอร์และเจดอนซานโชสลับกันมาเล่นในระหว่าง สี่สิบห้า นาทีแรกโดยรูปแบบมันจะเป็นประมาณว่าถ้าบรูโน่มายืนฝั่งขวาซานโชจะหุบเข้าไปยืนตรงกลางสูงซาบิเซอร์หมุนไปเล่นในระนาบต่ำหรือถ้าบรูโน่หมุนมายืนต่ำเป็นตัวออกบอลแนวลึกจะพบว่าซาบิเซอร์คือตัวยืนกลางสูงและซานโชอยู่ทางขวา ขณะที่ครึ่งเวลาแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีตัวเลขครองบอลน้อยกว่าโอกาสยิงรวมน้อยกว่าจำนวนตัวเลขการผ่านบอลโดยรวมก็น้อยกว่าเช่นเดียวกับจำนวนการผ่านบอลสำเร็จที่น้อยกว่าเข้าปะทะสำเร็จน้อยกว่าและตัวเลขการโดนลูกกลางอากาศชนะก็น้อยกว่าซึ่งนัยยะตรงนี้นำเอาไปประกอบกับเกม สี่สิบห้า นาทีแรกสะท้อนข้อเท็จจริงออกมาอย่างหนึ่งคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปลี่ยนผ่านจังหวะบอลจากรับเป็นรุกได้ไม่ดีพอและไม่ต่อเนื่องในการถ่ายบอลให้แน่นอนได้มากพอทีนี้การที่จบครึ่งแรกโดยที่ฟูลแลมไม่เฉียบขาดพอจะลงโทษความไม่แน่นอนในการเล่นของปีศาจแดงกลายเป็นว่าเริ่มต้นครึ่งหลังแค่ไม่ถึงห้านาทีเป็นทางฟูลแลมที่รู้จุดที่ตัวเองต้องแก้ไขให้ได้เร็วกว่าและจัดการลงโทษปีศาจแดงโดยการใช้จังหวะ set play ให้กลายเป็นประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากอเล็กซานดรามิโตวิชหลังเสียประตูเอริกเทนฮากปรับเกมด้วยการเปลี่ยนเอาอันโตนี่ลงไปแทนที่แม็กโทมิเน่แล้วปรับผังการยืนตำแหน่งโดยการดันแรดฟอร์ดไปเล่นหน้าเป้าถอยเวกฮอสมาเป็นหน้าต่ำขยับบรูโน่ลงมาเป็นมิดฟิลด์คู่ระนาบกับซาบิเซอร์และให้ซานโชไปขึ้นเกมทางซ้ายจริงๆหลังจากโดนนำเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีการปรับแก้มาแล้วก็ยังไม่ได้ถือว่าออกฤทธิ์อะไรแบบจังๆนะครับทว่าจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเดียวของเกมในครึ่งหลังที่ทำให้เกมพลิกโฉมจากที่ตึงๆกลายเป็นหย่อนยานสำหรับปีศาจแดงทันทีนั่นคือจังหวะสวนกลับของอันโตนี่จ่ายเข้าในให้กับซานโชหลุดเข้าไปล็อกหนึ่งจังหวะผ่านแบเลโน่แบบเอาชัวร์ก่อนจะล็อกอีกครั้งเพื่อกันตัวบล็อกโดยที่สถานการณ์ตรงหน้าปากประตูตรงนั้นคือโล่งโจ้งมากๆเหลือแค่ส่งบอลเข้าไปในก้นตาข่ายแต่บอลที่ยิงออกไปกลับโดนวิลเลียนที่พุ่งเข้ามาสกัดจากเส้นก่อนที่ผู้ตัดสินจะไปเช็ค วี อาร์ ที่ข้างสนามอีกทีและชี้ให้เป็นจุดโทษแก่ปีศาจแดงซึ่งแค่จุดโทษนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนแล้วนะครับแต่เปลี่ยนหนักกว่าคือเหตุการณ์ต่อเนื่องโดยผู้ตัดสินให้จุดโทษแล้วก็แจกใบแดงแก่วิลเลียนส่งผลให้อเล็กซานดรามิโตวิชกองหน้าของฟูลแลมเกิดอาการหัวร้อนไปบ่นและผลักกรรมการหนึ่งทีซึ่งก็โดนใบแดงตามเพื่อนเข้าไปอาบน้ำก่อนและยังไม่พอครับเพราะมาโกซิวากุนซือของฟูลแลมที่แม้งแตกอยู่ข้างสนามก็ถูกใบแดงเชิญออกจากการทำหน้าที่ตรงริมเส้นอีกเท่ากับว่าจังหวะแฮนด์บอลจังหวะเดียวของฟูลแลมนำมาซึ่งความได้เปรียบแก่ปีศาจแดงแบบเหลือขนานับโดยบรูโน่ เฟร์นันเดสกดจุดโทษเข้าไปพร้อมกับที่อีกแค่นาทีเดียวต่อมาซาบิเซอร์จะเข้าชาร์จลูกเปิดเข้ามาของลุคชอกลายเป็นประตูขึ้นนำ สองหนึ่ง ซึ่งเกมหลังจากที่ปีศาจแดงออกนำและฟูลแลมเหลือผู้เล่นแค่เก้าคนก็แทบไม่มีอะไรให้พูดถึงต่อเพราะข้อได้เปรียบเสียเปรียบมันถือว่าเยอะเกินไปก่อนจะไม่ได้ลูกยิงปิดท้ายในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากบรูโน่ เฟร์นันเดสตอกย้ำตัวให้ปีศาจแดงทะยานเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จไปดูการตัดเกรดคะแนนผู้เล่นหลังจบเกมจากซามูเอล ลักเฮิร์ตในแมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวดาบิดเดเคอาได้ไปแปดคะแนนซึ่งถือว่าเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงเรียกว่าถ้าจะให้เต็มสิบก็ดูไม่เคอะเขินเพราะหลังจากฟูลแลมนำ หนึ่งศูนย์ มีหลายจังหวะพอสมควรที่ทีมจากลอนดอนจะบวกสกอร์ที่สองโดยเฉพาะช็อตเหินอากาศปัดป้องลูกโหม่งของมิโตวิชที่เดเคอาทำให้เห็นว่าช็อตเซฟแบบนี้เขาคือโนหนึ่งอย่างแท้จริงจนเกมนี้แทบจะเรียกได้เลยว่าจุดเปลี่ยนสำคัญของยูไนเต็ดนอกจากแฮนด์บอลของวิลเลียนก็คือฝ่ามือของหลวงปู่เดนี่แหละครับส่วนแผงแนวรับแบกงานโดยลิซานโดมาร์ติเนสที่รับไปแปดคะแนนจุดที่เด่นมากๆซึ่งลักเฮิร์ตนิยามไว้คือการพยายามทำให้แนวรับของทีมคนอื่นไม่เตลิดจากช่วงเวลาที่โดนโหมคุกคามในช่วงต้นครึ่งหลังขณะที่แม็กไกวร์รับไปห้าคะแนนถือว่าน้อยสุดในบรรดาแนวรับเนื่องจากความนิ่งที่มีไม่มากแถมเสียใบเหลืองแบบง่ายไปหน่อยด้านวานบิซาก้าได้ไปหกคะแนนถือว่าน่าผิดหวังโดยเฉพาะครึ่งเวลาแรกที่เกมทางขวาไม่มีความต่อเนื่องอะไรแต่มาดีขึ้นเมื่อทีมเปลี่ยนอันโตนี่ลงมาเล่นทางขวา ขณะที่ชอรับไป เจ็ด คะแนนมี หนึ่ง แอสซิสต์จากจังหวะ overlap ขึ้นมารับบอลจากซานโชก่อนยัดเลียดให้กับซาบิเซอร์ชาร์จเป็นประตูนำ สองหนึ่ง ซึ่งตัวของมาเซลซาบิเซอร์นี่คือประตูแรกในชุดปีศาจแดงและตัวเขาเองก็ได้คะแนนจากเกมนี้ไป แปด คะแนนส่วนสกอตแม็กโทมิเน่รับไป ห้า คะแนนยังคงเส้นคงวาในความไม่แน่นอนเรื่องผลงานการเล่นอยู่เหมือนเดิมในรายของเจดอนซานโชทำให้นับความดีความชอบจากช็อต triple kill ที่ยิงประตูไปโดนวิลเลียนใช้มือปัดในเขตโทษแล้วนำไปสู่ไทม์ไลน์พลิกเกมเรียกจุดโทษให้ทีมตีเสมอแล้วก็ส่งสองผู้เล่นของฟูลแลมโดนใบแดงบวกกับอีกหนึ่งแดงจากมาโกซิวากุนซือของฟูลแลมคือถ้าไม่นับตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าซานโชมีการเล่นในเกมนี้ที่ไม่ได้หวือหวาอะไรมากด้วยซ้ำนะครับและยังคงต้องมองหาจังหวะดีๆแบบเดิมๆเหมือนสมัยแก peak ๆในบุนเดสลีกากันต่อไปบรูโน่ เฟร์นันเดสคนสังหารจุดโทษและจบสกอร์ลูกที่สามได้ไปเจ็ดคะแนนขณะที่มาคัสแรดฟอร์ดครึ่งแรกครึ่งหลังถือว่าเงียบงันมากๆก่อนจะโดนเปลี่ยนออกไปและได้ไปหกคะแนนและเวกฮอตรับไปห้าคะแนนซึ่งถือว่าได้เยอะกว่าปกติจากการให้คะแนนของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับเพราะปกติเวกฮอตมักจะได้แค่สี่คะแนนอยู่เสมอด้านบรรดาตัวสำรองอันโตนี่รับไปเจ็ดคะแนนถือว่าลงมาแล้วทำให้เกมทางขวาดูมีชีวิตชีวามากขึ้นกว่าเดิมส่วนเฟสที่ลงมาท้ายเกมก็มีส่วนในการเติมพลังงานให้ทีมแต่คงพูดถึงอะไรได้ไม่มากเพราะตอนนั้นฟูลแลมเขาเหลือห้าคนไปแล้วแต่เจ้าตัวก็ยังมีหนึ่งแอสซิสต์ให้กับบรูโน่ยิงฝั่งลูก สามหนึ่ง โดยเฟสรับไปหกคะแนนครับด้านความคิดเห็นหลังจบเกมมาโกซิวาที่หัวร้อนจนโดนไล่ออกจากการทำหน้าที่คุมทีมดูเหมือนอารมณ์ยังค้างไม่หายโดยเปิดปากพูดแบบแสบๆคันๆว่าด้วยความเคารพต่อยูไนเต็ดนะแต่เชื่อเถอะวันนี้ฟูลแลมของผมดีกว่าพวกเขาเยอะเรื่องการเล่นในสนามน่ะส่วนรอยคินกูรูทางช่อง ไอ ที วี ถือว่าแสดงความเห็นเอาไว้ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนั่นคือการบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการที่ยูไนเต็ดผ่านเข้ารอบตัดเชือกแต่ผมน่ะคิดจริงๆว่าเอริกเทนฮากไม่มีทางจะพอใจในผลงานของลูกทีมในเกมวันนี้แน่นอนซึ่งก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับว่าพูดกันตรงๆก่อนน่าจะเจอสถานการณ์จุดเปลี่ยนจากจุดโทษที่นำไปสู่ใบแดงสามใบและการตีเสมอต้องยอมรับว่าเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้มีวี่แววว่ากระเตื้องขึ้นมามากพอจะตีเสมอด้วยซ้ำในส่วนของฮีโร่ยิงประตูพลิกนำ สองหนึ่ง มาเซลซิบิเซอร์สัมภาษณ์หลังเกมนี้ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆพูดตรงๆตอนนี้ผมมีความสุขสุดๆไปเลยมิดฟิลด์ทีมชาติออสเตรียยังถูกถามความเห็นเรื่องจังหวะจุดโทษโดยว่าพูดด้วยความสัตย์จริงผมไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นหรอกแต่ผู้ตัดสินบอกว่ามันเป็นจุดโทษเราก็ว่าไปตามนั้นสำหรับผมมีสมาธิแค่กับเกมพวกเราต้องโฟกัสกับเกมและผลลัพธ์เท่านั้นซาบิเซอร์ยังโดนคำถามชวนหัวอีกอย่างนั่นคือคิดว่ายูไนเต็ดสมควรชนะเกมนี้หรือไม่ซึ่งซาบิเซอร์ก็ตอบกลับไปแบบซื่อๆกวนๆว่าแน่นอนสิทำไมจะไม่สมควรล่ะครับเราทำได้สามประตูพวกเขาทำได้แค่ลูกเดียวนี่นาส่วนเอริกเทนฮากถูกถามเรื่องจังหวะปัญหาใบแดงในเกมที่เกิดขึ้นซึ่งก็ตอบไปว่าว่าตามตรงเลยผมก็ไม่อยากให้ไปเน้นย้ำอะไรจุดนั้นมากผมอยากให้มองว่าก่อนนั้นเราสร้างเพโต้กับที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาและสุดท้ายเราเห็นตรงกันว่ามันจบที่แฮนด์บอลพร้อมกันนี้กุนซือชาวดัตช์ยังยืดอกแมนๆพอจะยอมรับว่าฟูลแลมเป็นทีมที่ดีจริงๆและการชนะพวกเขาได้คุณต้องทำงานให้เต็มที่ที่สุดสำหรับทีมเรามีช่วงดีๆที่เปลี่ยนจากรับเป็นรุกซึ่งเราน่าจะได้ประตูก่อนหน้านั้นสัก สองสาม ลูกแต่สุดท้ายแล้วเป้าหมายคือเราทำได้เราแฮปปี้กับชัยชนะและทีมแสดงให้เห็น character ที่ยอดเยี่ยมมันเกิดขึ้นทุกครั้งเมื่อทีมลงสนามมุ่งมั่นและมี character ที่ถูกต้องเมื่อนักข่าวถามเรื่องอนาคตต่อจากนี้หรือก็คือหลังเบรกทีมชาติและคิดเห็นอย่างไรกับคู่ต่อสู้ในรอบต่อไปอย่างไบรตันเทนฮากก็บอกว่าเกมต่อไปใน เอฟ เอ คัพยังอีกไกลผู้เล่นจะหายจากทีมไปช่วงทีมชาติสักพักซึ่งคนที่ยังอยู่ก็ต้องทำหน้าที่กันต่อเราจะมีการวิเคราะห์เกมช่วงระยะหลังๆของเรา แล้วจากนั้นโฟกัสจะเริ่มจากนิวคาสเซิลไล่ไปเบรนท์ฟอร์ดและเอเวอร์ตันปิดท้ายที่เกร็ดน่ารู้เล็กๆน้อยๆจากการผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพครั้งนี้ของปีศาจแดงทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจารึกชื่อว่ากลายเป็นสโมสรที่เดินทางมาถึงรอบตัดเชือกฟุตบอลรายการนี้มากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ที่จำนวน สามสิบเอ็ด ครั้ง ซึ่งเป็นการแซงหน้าอาร์เซนอลที่เคยร่วมครองสถิติที่ สามสิบ ครั้งเท่ากันสำหรับปีศาจแดงจากการเข้ารอบรอง สามสิบเอ็ด ครั้ง พวกเขาไปต่อถึงรอบชิงชนะเลิศได้ ยี่สิบ ครั้ง และคว้าแชมป์มาครองได้ สิบสอง สมัย จากนี้ถือเป็นช่วงเวลาพักหายใจหายคอกันแบบยาวๆ สอง อาทิตย์สำหรับคอบอลสโมสร โดยเฉพาะแฟนบอลปีศาจแดงเองที่กำศึกหนักการดูบอลดึกดื่นมาต่อเนื่องเป็นเดือนๆก็จะได้มีโอกาสชาร์จแบตเตอรี่กันชุดใหญ่ในช่วง สอง สัปดาห์นี้ แต่รอบรั้วปีศาจแดงจะยังคงทำหน้าที่เสิร์ฟข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันทุกเช้าแบบนี้ไม่มีหยุดพักนะครับ ยังไงก็รบกวนฝากติดตามกันต่อไปด้วยครับผม